สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Rosa นะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ คุณ Rabbit 99999 นะครับ ที่ <coughs> ให้คอมเมนต์มานะครับ ว่าเสียงในการ ทำรีวิวเนี่ยมันฟังดู แปลกๆ มันชัด เรียกว่ามันอู้อี้หรอมั้งคิดว่า แต่ผมเข้าใจสาเหตุแล้ว ส่วนหนึ่งคือ เวลาผมอัดคลิปส่วนมากนะครับ ผมจะอัดในเวลากลางวัน ซึ่ง คนในบ้านยังนอนกันอยู่ มันทำให้ผมพยายามจะปรับเสียงให้ลดลง ผมพูดให้เบาลง แต่ว่าพยายามพูดใกล้ไมค์แต่ทีนี้เข้าใจว่ามันทำให้เกิด เสียงมันอู้อี้ละมั้งประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ผมจะพยายามปรับ ลองปรับดู เห็นบอกว่าในไลฟ์มันไม่เป็น เพราะในไลฟ์ผมพูด เต็มที่ผมใส่ได้หมด แต่ก็ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือผมพยายาม ใช้เสียงให้น้อยลง ผมมีปัญหาว่า รู้สึกว่าเวลาบางครั้ง แต่ก่อนนะครับ ที่ทำรีวิวแล้ว เสียงมันใช้ผิดวิธีมั้งมันเลยเจ็บคอนะครับ ผมก็เลยลองปรับลดลงมา ก็รอ พยายามปรับแก้นะครับ ใครที่มีคอมเมนต์อะไรสามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามปรับดูเรื่อยๆให้มันดีขึ้นนะ ก็ขอบคุณมาตรงนี้ณที่นี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะ รีวิวตัวละคร Rosa นะครับ เป็น sniper 6 ดาวสาย Besieger นะครับ ก็คือเป็นสายยิง ตัว heavy พวกตัวน้ำหนักเยอะนะ ตัวละครประเภทนี้ระยะยิงจะกว้างนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถยิง แถวที่อยู่ใกล้ตัวเองได้นะ อันนี้คือข้อเสียนะครับ มาดูกันที่คิวติดตัวนะครับ ตัวละครประเภทนี้จะยิงศัตรูที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดก่อนเสมอนะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ข้อเสียหนึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าศัตรูที่เราเล็งว่าต้องจัดการก่อนว่ามีน้ำหนักน้อย ก็อาจจะโดนปล่อยผ่านได้นะในส่วนนี้ talent 1นะครับ เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีน้ำหนัก 3 หรือมากกว่านั้นนะจะไม่สนป้องกันนะครับ 60% ก็คือยิงทะลุไปเลย 60% ของ defense นั้นนะ ก็เป็นส่วนดีจัดการกับศัตรูที่มี defense สูงได้ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อมา skill ที่ 2 จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครประเภท Ursus นะครับ ซึ่ง Ursus Student เนี่ยจะ มีค่อนข้างจะน้อยนะครับ ในปัจจุบันจะมีที่เห็นก็จะมีกัมมี่อิสนา ซีมานะครับ แล้วก็ตัว Rosa เอง ซึ่งรวมๆแล้วประมาณนี้เองนะครับ เดี๋ยวไป ดูใน Paradox Simulation จะเห็นว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะ ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ buff 8% แต่ข้อเสียคือใช้ได้เฉพาะตัวละครเออร์ซัสเท่านั้นนะ ต่อมานะครับมาดูที่ skill 1นะครับ skill 1นี่ไม่ใช้กันเลยนะปกติแต่ว่าก็พูดเอาไว้นะครับ เป็นหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 10 ใช้ SP 35 ระยะเวลา skill 30 วินาที ที่เลเวล7เมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 60% นะครับ skill ที่ 2 หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้อีกเช่นกันนะครับ SP ตั้งต้น 45 ใช้ SP 80 ระยะเวลา skill อยู่ที่ 60 วินาที ที่เลเวล7เมื่อกดใช้เนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 60% แต่ว่ามีเพิ่มขึ้นมาก็คือโจมตีศัตรูเพิ่มขึ้นอีก1เป้าหมายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่สามารถยิง 2 เป้าหมายได้พร้อมกัน แล้วก็ระยะเวลา skill ค่อนข้างจะนาน ถือว่าเป็น skill ที่โอเค ดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมา skill 3นะครับ เป็น skill ที่นิยมใช้กันมากที่สุด หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 12 ใช้ SP 34 ระยะเวลา skill 7 วินาทีนะครับ เมื่อกดใช้ที่เลเวล7เนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็จะยิงฉมวกออกไป 3 นัดใส่ศัตรูที่มีน้ำหนักมากที่สุด 3 ตัวในระยะโจมตีนะครับตรึงขาศัตรูพวกนั้นเอาไว้และทำ damage ต่อวินาทีตลอดระยะเวลา 7 วินาทีนะครับ ก็ทำ damage ได้เบานะ skill นี้แต่ข้อดีคือตรึงขาศัตรูไว้ได้ ให้อยู่กับที่แล้วก็ให้เพื่อนอื่นๆช่วยจัดการได้นะครับ ซึ่ง skill 3เนี่ยก็เป็น skill ที่นิยมกันค่อนข้างมาก ด้วยความที่ run skill ได้บ่อยนะครับ skill ใช้ได้บ่อยมาก ประมาณหนึ่งเพราะว่าใช้ SP ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ ตรึงขาพวกตัวหนักๆไว้กับที่ได้ แล้วก็ให้ตัวละครอื่นช่วยในการจัดการได้นะครับ อ่ะ แต่โดยรวมปัจจุบัน จากที่ผมเล่นมา Rosa ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ มันเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่ Rosa เกือบจะเข้ามาเป็น meta นะครับ แต่ก็ช่วงเวลานั้นได้ผ่านไปแล้วนะปัจจุบันผมไม่ได้หยิบมาใช้เลย เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางสูงนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเหมาะกับศัตรูที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็ใช้เป็นการใช้เพื่อ CC ศัตรูซะมากกว่าที่จะทำ damage ด้วยตัวเองนะครับ ก็เลย ค่อนข้างจะตอนนี้เรียกว่าตกกระป๋องก็ได้แหละ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องอัพครับ คือข้ามไปได้เลยนะตัวละครนี้ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาจริงๆ กับการจัดการศัตรูที่มีน้ำหนักเยอะแล้วมี defense สูงนะครับ Rosa อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ อันนี้ก็ต้องลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะ แต่ละคนก็ play style ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมคือไม่ได้ใช้แล้ว ตัวนี้คือ ปล่อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 3ครับ
腰抜け野郎が。
มาถึงให้ลง
勝利の星は
Rosa ก่อนเลยนะครับหันขึ้น
必ずや我々を照らしてくれるでしょう。
อย่าเพิ่งลงอิสติน่านะครับ ไม่งั้นจะแตกนะครับ ลงไปตาย และตัวละครพวกนี้คือ Ursus Student หมดเลยครับ skill พร้อมแล้วกดใช้ได้เลยนะ
私の出番。あなたたちに恨みはないけれど。
เมื่อศัตรู ตายนะครับ ลงอิสติน่าหันลงครับ
戦場は好きではありません。
อันนี้ก็รอให้ศัตรูเข้ามาในระยะของ ทั้งอิสติน่าแล้วก็ Rosa นะ
ドクター、
ประมาณนี้เอาไม่ใช่
何か。
私、あなたたちに恨みはないけれど。
เกือบดึงไม่ทัน เมื่อกี้ดูกดผิดตัวละครนะ ต้องกด Rosa นะครับก็คือดึงให้มันอยู่ในระยะที่อิสติน่ายิงได้แล้ว
各位、作戦通りに行動するのよ。
Rosa ก็ตึงไว้ได้นะครับ อ่ะต่อมาอันนี้ น่าจะง่ายขึ้นคือที่จริงลดความเร็วลงมันก็จะ จัดการได้ง่ายขึ้นได้แหละแต่เมื่อกี้ผมเปรี้ยวนะครับ อ่ะตรงนี้นะ เมื่อศัตรูเดินเข้ามาใกล้ระยะโจมตีของอิซิน่าผมเปิดก่อนเลยนะ
どうぞ。しなさい。
จากนั้นนะครับตึง
私の出番か。自分を信じなさい。あなたならできるわ。
อิซิน่าตายไม่เป็นไรนะ ที่เหลือก็ปล่อยให้ ตัวอื่นจัดการไปนะครับเป็นอันจบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ